สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พอดีเพิ่งเลิกงานนะครับ ได้ต้นกล้วยมาครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ตัวนี้ ลูกดกนะครับ ลูกดก ลูกใหญ่นะครับ เครือยาว เห็นก็เลยว่าจะมาปลูกไว้กินนะครับ นี่ได้มาต้นนิดเดียวนะครับ ที่ดิน พอดี ที่ดินหมู่บ้านนะครับเขา ถางหญ้าออกนะครับ เขาดันหญ้าออกไปนะครับ ก็เลยว่าจะปลูก กล้วยน้ำว้านะครับ ไม่รู้ว่ากี่เดือนนะครับ ถึงจะโตถึงจะออกลูก นะครับ อันนี้ก็ ช่วงเย็นนะครับ จะค่ำแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ ที่นี่สงบนะครับ นี่นะครับ ได้มา2หน่อนะครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ ว่างๆครับช่วงเย็นนะครับ เป็นไอคนชอบปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกหลายอย่างครับ สวนพวก กะเพราข่าตะไคร้นะครับ สวนเล็กๆนะครับ สวนเล็กๆ ปลูกไว้พอได้กินนะครับ เวลา แบบ จะทำอะไรกับข้าวนะครับ ไม่ต้องขี่รถออกไปซื้อไกลนะครับ บางทีทำตอนคืนนี้นะครับ ตลาดปิดอย่างนี้ แนวทางนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ หรือพืชทั่วไปนะครับ ไว้กิน ก็ถือว่าดีนะครับ มีพื้นที่ ไม่มากหรือว่า ใส่กระถางอย่างนี้ก็ได้นะครับ